สวัสดีค่ะ พบกับฟินจังพาวิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฟินจังก็จะมาเสริมความรู้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ฟินจังได้เล่าถึงความเป็นมาของหน่วยเทียนชวงจากซีรีส์นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถกดลิงก์ที่มุมขวาบน เพื่อย้อนกลับไปรับฟังได้เลยนะคะ จากตอนที่แล้วนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการลงทัณฑ์ตะปูเจ็ดทวารเนี่ยเป็นยังไงและคืออะไร การลงทัณฑ์ตะปูเจ็ดทวารนะคะ เป็นการลงโทษตามกฎของเทียนชวง ที่ว่าผู้ใดเข้ามาแล้วจะไม่สามารถออกไปได้ หากทำผิดจะต้องถูกลงทัณฑ์เจ็ดทวาร ซึ่งคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยใช้ตะปูทั้งเจ็ดทวารสามศาสตร์ฝังเข้าไปในร่างแล้วจะไม่สามารถอดทนอยู่รอดได้ จึงทำให้องครักษ์หน่วยเทียนชวงหวาดกลัวจนไม่กล้าคิดหนี แต่ถ้าหากอยากออกไปจริงๆ ก็ต้องใช้วิธีการฆ่าตัวตายระหว่างทำภารกิจ เพราะว่าถ้าหากตายระหว่างทำภารกิจ ท่านประมุขก็ยังคงดูแลครอบครัวต่อไป ตะปูทั้งเจ็ดทวารสามศาสตร์นะคะ คือ อายุไขสามปีสู่ปรโลก หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ หลังจากที่ตอกตะปูเจ็ดทวารสามศาสตร์นี้ไปแล้ว ก็จะสามารถอยู่ได้เพียงสามปี เมื่อได้รับทันนี้ไม่เพียงแต่วรยุทธ์ทั้งหมดจะใช้การไม่ได้ แต่สัมผัสทั้งห้าจะค่อยๆเสื่อมถอยลงด้วย โดยเริ่มจากปากที่จะพูดไม่ได้ หูจะไม่ได้ยิน จมูกจะไม่ได้กลิ่น ตาจะมองไม่เห็น จนกลายเป็นซากศพที่มีลมหายใจ ที่เป็นเช่นนี้เพื่อที่จะได้รับรู้ความรู้สึกของการทุกข์ทรมานตลอดสามปี แล้วจึงค่อยดับตะเกียงชีวิตของตัวเองลง มีเพียงวิธีนี้จึงสามารถปิดบังความลับของเทียนชวงไปได้ การรับทัณฑ์ตะปูเจ็ดทวารสามศาสตร์มีทั้งหมดสองวิธีค่ะ หากตอกตะปูทั้งเจ็ดลงไปในทีเดียว ผู้รับโทษทันไม่นานก็จะสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าทำได้เพียงแค่ใช้ชีวิตอย่างคนพิการไปในอีกสามปี แต่ถ้าหากตอกลงไปทีละหนึ่งตัวทุกๆสามเดือน ค่อยๆให้มันฝังเข้าไปในร่างกายทีละนิดทีละนิด จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แม้ว่าจะมีอายุไขได้แค่สามปีเช่นเดียวกันเท่านั้น แต่กลับยังเหลือวิทยายุทธอยู่ครึ่งหนึ่ง และยังสามารถทำให้การสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าลดช้าลง จนกระทั่งวาระสุดท้าย เพียงแต่ต้องอดทนกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เป็นเวลาสามปีกับอีกสิบแปดเดือนค่ะ นักรบพเนจรสุดขอบฟ้านะคะ ตอนนี้กำลังฉายอยู่ที่ช่อง Youku อัปเดตทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา สิบแปดนาฬิกา สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ฟินจังก็ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย